พลตำรวจเอกประชาพรหมนอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือว่าศปภ.ยอมรับนะคะว่ามีประชาชนบางส่วนได้ใช้มีดกรีดBig Bagหรือว่ากระสอบทรายขนาดยักษ์เพื่อให้ถุงเสียหายและระบายน้ำออกจากแนวกั้นซึ่งก็เกิดจากความไม่เข้าใจนะคะว่าแนว Big Bag จะช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมในภาพรวมได้ ซึ่งทางพลตำรวจเอกประชาก็ได้มีการสั่งการให้ตำรวจใช้เจ็ตสกีขับลาดตระเวนตรวจสอบหาคนร้ายแล้วทั้งนี้ก็ไม่แน่ใจค่ะว่าการกระทำครั้งนี้เป็นลักษณะของการก่อกวนหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องทางการเมืองหรือไม่ค่ะ
มีบางคนที่ไม่เข้าใจนะครับ ที่จะไม่ยอมรับในเหตุผล พอเราไป Big Bag ไปกั้น น้ำมันก็จะท่วมขึ้นไปด้านเหนือนะครับ ก็ทำให้เขาต้องได้รับ ผลกระทบน้ำระดับสูงขึ้น ไม่เข้าใจในภาพรวมตรงนี้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับ ก็เอามีดไปกรีดบ้าง นะครับทำให้เกิดความเสียหายบ้าง ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องระมัดระวังป้องกันกัน แล้วก็ทำความเข้าใจกันไปด้วยนะครับ
อันนี้เป็นผู้ที่เดือดร้อนจริงๆใช่ไหมคะไม่ใช่การก่อกวนทางการเมือง
ไม่แน่ใจอะครับ ก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้นนะครับ
ส่วนกรณีที่มวลชนประท้วงไม่ยอมให้ปิดประตูระบายน้ำคลอง 8 ถึงคลอง 10 นั้นนะคะพลตำรวจเอกประชาก็เปิดเผยว่าสถานการณ์คลี่คลายลงแล้ว ส่วนคลอง 9 เหลือการซ่อมแซมอีกเพียงเล็กน้อย ซึ่งก็ต้องทำความเข้าใจกับประชาชนทั้งทางตอนเหนือและใต้ที่ยังมีความเห็นแตกต่าง ซึ่งก็เช่นเดียวกับกรณีของความขัดแย้งของประชาชนในเขตมีนบุรีค่ะที่ต้องพยายามทำความเข้าใจกับประชาชนก่อนการบังคับใช้กฎหมายเพื่อให้ประชาชนยึดประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก นอกจากนี้พลตำรวจเอกประชาก็ยืนยันนะคะว่าจะไม่มีการย้ายที่ทำการศปภ.ไปที่ไหนอีกเพราะว่ายังสามารถเดินทางเข้าออกแล้วก็ปฏิบัติงานได้อยู่ ในขณะที่พลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมระบุว่าภารกิจการวาง Big Bag ตั้งแต่ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ถึงถนนพหลโยธินยาวกว่า 22 กิโลเมตรเพื่อกั้นน้ำเหนือไม่ให้ไหลเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะคะซึ่งในขณะนี้ภารกิจได้เสร็จลงแล้ว แล้วก็วันนี้จะเร่งเสริมกระสอบทรายขนาดเล็กเพื่ออุดช่องว่างระหว่าง Big Bag ไม่ให้น้ำซึมไหลผ่านได้ซึ่งก็เชื่อว่าหากดำเนินการแล้วเสร็จก็จะช่วยลดปริมาณน้ำที่จะไหลเข้าสู่กรุงเทพมหานครได้พร้อมกับยืนยันนะคะว่าแนวทางนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อประชาชน
Big Bag วางเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะเรียบร้อยหมดแล้วตามเป้าหมายแล้วนะครับ แล้วก็วางเสริมอีกเพราะบางลูกเนี่ย น้ำมันลึกนะฮะวางไปเมตรมันไม่โผล่ก็ต้องวางทับอีกชั้นหนึ่ง Big Bag นะฮะหรือเอาสอบทรายเสริมระหว่างช่อง Big Bag ให้น้ำไม่เข้ามานะครับจะได้ วัตถุประสงค์ได้สำเร็จโดยเร็วนะครับอันนี้ ก็แสดงว่าเมื่อเสร็จตรงนี้ปั๊บ แนว กำแพงกั้นน้ำทางด้านเหนือของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะยาวตั้งแต่เจ้าพระยามาเลย ผ่าน หลักหกนะครับมาต่อ Big Bag ที่ผมวางมาถึงประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ แล้วมาถึง วกลงมาจนถึง ถนนธนุเบกษา
ส่วนทางด้านของสถานการณ์น้ำฝั่งตะวันตกของกรุงเทพมหานครในเส้นทางพระราม 2 นั้นนะคะก็จะไม่มีการใช้ Big Bag เสริมแนวคันกั้นน้ำค่ะเนื่องจากว่าถนนมีความยาวมากไม่สามารถกั้นได้ทั้งหมดอีกทั้งยังเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้ทะเลซึ่งก็เชื่อนะคะว่าน่าจะระบายน้ำได้เร็วแต่ก็ได้สั่งการให้ปลัดกระทรวงคมนาคมใช้กระสอบทราย 100,000 ใบเร่งกู้สถานการณ์สาย 340 บางบัวทองสุพรรณบุรีเพื่อใช้เป็นเส้นทางเลี่ยงจากถนนพระราม 2 สัญจรไปภาคใต้แทน ขณะที่นายแวร์เนอร์โฮเยอร์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีค่ะพร้อมด้วยเอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยเป็นตัวแทนรัฐบาลเยอรมนีเข้าพบกับพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกเพื่อมอบเครื่องกรองน้ำสะพายหลัง 40 ชุดที่คิดค้นโดยมหาวิทยาลัยคาเซลมีน้ำหนักเบานะคะเพียงแค่ 20 กิโลกรัมสามารถผลิตน้ำดื่มได้ 1,200 ลิตรโดยไม่ต้องใช้พลังงานหรือว่าสารเคมีนอกจากนี้ยังมอบเงินช่วยเหลืออีก 500,000 เหรียญสหรัฐหรือว่า 30 ล้านบาทแล้วก็จะช่วยเหลือตามความต้องการของรัฐบาลไทย ในขณะที่ทางด้านของด้านหน้าของศปภ.วันนี้นะคะระดับน้ำเส้นคู่ขนานแล้วก็ถนนวิภาวดีรังสิตหน้าอาคาร Energy Complex กระทรวงพลังงานก็มีระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงค่ะได้มีการนำถุง Big Bag มาวางนะคะเพื่อป้องกันกระแสน้ำซัดทางเชื่อมที่เพิ่งสร้างขึ้นใหม่ระหว่างทางลงดอนเมืองโทเวแล้วก็กระทรวงพลังงานอีกทั้งมีการเร่งลาดยางมะตอยเสริมทางเชื่อมให้สูงขึ้นแล้วก็กั้นทางน้ำไม่ให้น้ำจากถนนวิภาวดีรังสิตทะลักเข้าถนนด้านข้างกระทรวงพลังงานค่ะ